สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่เห็นอยู่คือไผ่น้ำเต้าหยก เป็นไผ่มงคลนะคะ ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงาม ที่เห็นอยู่คือเป็นขนาดไซส์ปลูกลงกระถางนะคะ ตั้งมุมห้อง ตั้งโชว์ตามสถานที่ต่างๆได้นะคะ ขนาดพอเหมาะพอดีเลยค่ะ ครอบร่องสวยๆเลยนะคะ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ ชุดนี้ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่หมู่บ้านดีๆเพลสเก่า ตำบลอุทัย อำเภออุทัย จังหวัดอยุธยาค่ะ ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่น้ำเต้าหยกนะคะ หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนก็ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ